ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าที่มาอุดหนุนวิกของเรานะคะ ลูกค้าวันนี้เนี่ยน้องกุลเนี่ยจะมาแนะนำนะคะ อุปกรณ์ที่เอาไว้ถนอมวิกแล้วก็เอาไว้ใช้คู่กับวิกนะคะ ลูกค้าตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้จำเป็นมากๆ ตัวนี้จะเป็นหวีแปรงเหล็กแบบนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นซี่เหล็กแบบนี้กันไฟฟ้าสถิตได้นะคะ ลูกค้านี่หวีแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยสองร้อยบาท แล้วก็นี่ตัวนี้นะคะ ใช้คู่กับตัวนี้ยิ่งดีเลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำยา เอช ทู พี นะคะ ลูกค้าเอาไว้ฉีดผมแบบนี้ลูกค้าจะทำลอนทำตรงเนี่ยหรือว่าหนีบตรงเนี่ยลูกค้าก็ฉีดผมแล้วก็หวีแบบนี้แล้วก็สามารถหนีบได้เลยกันความร้อนได้ด้วยนะคะ ลูกค้าหรือว่าใครที่ซื้อเป็นเซตแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยสามร้อยบาท ส่วนตัวนี้เนี่ยสองร้อยก็คือเซตนี้แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าแล้วก็สำหรับใครที่ซื้อเน็ตไอซื้อวิกครอบธรรมดานะคะ ลูกค้าก็จะใช้เน็ตตะข่ายแบบนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีดำประมาณนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยหกสิบบาทเท่านั้น แต่ว่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อวิกทอมือนะคะ ลูกค้าทางร้านจะจะแถมเซตนี้ให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจะเป็นกาวแล้วก็แคปเก็บผมแบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีหัววายนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับเก็บวิกวางวิกนะคะ ลูกค้าผึ่งวิกได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยสามร้อยบาทเท่านั้น แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากทำลอนนะคะ ลูกค้าก็คือโลม้วนผมแบบนี้เลยแนะนำตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นแพ็คคู่แบบนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นมีทั้งหมดสิบ สิบสองชิ้นนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ